เอาให้เมียชิมก่อนนะพี่น้องป้อนเลยนี่ <laughs> สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดหมดหมดสุผู้สุคนอีกตืมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ กะมื้อนี้พี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเป็นมื้อสุดท้ายของปีนี้อ่าต่อไปนี่สิบ่มีแล้วนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดต่อไปก็สิเป็นสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามไปแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ดก็คือสิเหลือแต่มื้อเดียวนี่ก็คือเป็นมื้อสุดพิเศษเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอ่า กับเมียเนาะเฮาลมกันละกับว่าสร้างสิออกไปทางนอกทางหน้าเนื่องจากโควิดมันกำลังระบาดนะเฮาก็เลยว่าสิมาจัดอ่าเมนูเด็ดเนาะให้กับเมียกินในมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องก็คือนี่เนาะ พอดีเฮาไปหาตัวหนูมาได้อยู่สามตัวพี่น้อง เนาะ คือเฮาไปหามาได้อยู่สามตัวก็เลยว่าสิจัดเมนูนี่แหละสู่เมียเนาะพี่น้องเนาะก็ ต้องอ่าขอโทษขออภัยนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าอ่าบ่กินบ่นั่นแต่ว่าของพวกนี้เนาะตัวหนูตัวสัตว์แม่นหยังต่างๆหั่นน่ะมัน เป็น อาหารของพวกเฮาเป็นวิถีชีวิตอยู่ในเขตบ้านเฮาเนาะก็อยากให้เข้าใจนำกันตัวนี้ก็คือถ่ายแบบวิถีชีวิต อยู่บ้านเฮาแท้ๆให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะถ้าหากว่าอ่า มันเฮ็ดให้ท่านใดบ่สบายใจหรือว่าบ่พอใจเนาะใดพวกเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาไปเริ่มจัดการตัวหนูของเฮาพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มจัดการตัวหนูของเฮาโดยการที่ว่าเฮาสิถอนขนมันออกก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็จึงสิไปคั่วเอาขี้มันออกแล้วก็จึงสิมาจัดเป็นเมนูเด็ดๆสิเฮ็ดเมนูหยังกะเดี๋ยวให้ติดตามรับชมพร้อมๆกัน หลังจากที่ว่าเฮาเอาขี้เถ้าฮุกๆๆแบบนี้แล้วก็เฮาก็สิเริ่มลกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็สิหักค่อยๆออกดอกนี่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่า <laughs> อยู่บ่อนอื่นเขาจัดการแนวใดแต่ว่าอยู่บ้านเฮาส่วนหลายก็คือเฮ็ดแบบนี้เนาะ อ่า มันก็อาจสิบ่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากที่ว่ามันยังเหลือเล็กๆน้อยๆเฮาก็สิไปลนไฟเติมเนาะ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาจัดการถอนขนหนูเป็นที่เรียบร้อยส่วนที่ว่ามันบ่หมดเฮาก็เอามาอ่าจุบน้ำแล้วก็ไปขูดๆเอาออกเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ได้ตัวงามตัวนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวเฮาสิไปคั่วเอาขี้เอานั้นมันออกแล้วก็จังสิไปจัดการเฮ็ดเมนูเด็ดของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะตอนนี้เฮากะนี่ อ่า คั่วหนูมาเป็นเทียบห้อยเนาะเดี๋ยวเฮากะสิไปแปลงไม้หีบแล้วก็เกียมเตาไฟดีๆแล้วก็สิอ่าจัดการเฮ็ดเมนูปิ้งแบบเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกัน โอเคนะพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาเกียมน้ำไม้ฮีบแล้วก็ไฟของเฮาก็พร้อมแล้วแล้วก็เฮาก็สิมาปรุงตัวนี้เนาะโดยการที่ว่าอ่าใส่เผ็ดป่นแล้วก็มีเกลือมีแป้งนัวเท่านี้เนาะอ่าบ้านเฮาก็ง่ายๆพี่น้อง แต่ว่ารสชาติออกมานี่บ่ง่ายตามนะมันโอ้โทษพี่น้องสุดยอดนะเผ็ดป่น โอเคนะพี่น้องกะตอนนี้เฮาก็จัดการทาพริกทาเกลือแล้วก็ ข่าใส่ไม้หีบเป็นเทียบพอยเนาะแล้วก็บัดนี้เฮาก็สิเอาไปลงไฟหลังจากที่ว่ามันสุกมาแล้วก็ สิลองให้เมียชิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ารสชาตินี่มันสิเป็นแนวใดมันสิแซ่บส่ำใดหนูนาหนูป่าบ้านเฮานะมันสิแซ่บส่ำใดก็เดี๋ยวไปรอท่าติดตามรับชมพร้อมๆกันพี่น้อง
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องกะตอนนี้เมนูเนาะที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาสุดพิเศษสำหรับเมียโดยเฉพาะเนาะก็คือสำเร็จเป็นเทียบพอยเนาะพี่น้องก็คือ
ปิ้น
เมนูปิ้งหนูเนาะ <laughs> ปิ้งหนูพี่น้องบ่แม่นปิ้นนะปิ้งเออเฮากะทาพริกทาเกลือใส่นี่เป็นเทียบพอยเนาะนี่อู้หน้าตากะ
หอมหอมเนาะพ่อแม่เนาะ
อืม <laughs> นะเดี๋ยวเฮากะสิถือโอกาสนี่แหละพี่น้องกินข้าวสายแล้วนะพอมื้อนี้เฮากะยังบ่ทันได้กินข้าวสายเธอแล้วก็โมงนี่ก็พอดีแม่นอ่ะ
สอง
นี่เนาะสิบสองโมงพอดีพี่น้องก็เลยว่าอ่าพอดีแม่นเลยเนาะกินข้าวสายเลยพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันกันนี่ตัวนี้ก็เป็นลามมักเผ็ดเนาะของกินอ่าเก๋ามื้อวานนี่อยู่บ้านเฮานี่ยังกินอยู่เนาะ <laughs> ยังกินแต่สบายถ้ามันบ่หมดก็คือยังกินได้นะพี่น้องนะอยู่บ้านเฮา
เก็บเก็บได้ด้วย
อันตัวนี้นี่ปะไว้ให้พอนะพี่น้องเนาะกินหน่อยเอา <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะเมนูหนูปิ้งของเฮามื้อนี้อืม
อันนี้ก็เคี่ยง มาศึกษาเนาะพ่อแม่พี่น้องสวบเลย
สวบเลยพี่น้องเอาให้เมียชิมก่อนนะพี่น้องป้อนเลยนี่
เอาถึงหมด
<laughs>
เอาถึงหมดเอา
นะ
คือเอาถึงหมดบ่ถึงเราอย่าเอาคืนนะ
กะ ส่งท้ายปีเก่าพี่น้องนี่นะพี่น้องเนาะปิ้งหนู
ยกล้อไป
อืม
ลาบมะเขือทำไมพี่น้องแซ่บคัก
อืมรสชาติอืมบ่ฮู้สิบรรยายพี่น้อง
มันก็นุ่มเนาะสีนุ่ม
คือแบบคล้ายๆกับชิ้นไก่แต่ว่ามันสิบ่หยาบหลานน้อยมากนะพี่น้องเนาะกินอ่ะหนู
บ่กินข้าวละหลาน
กินอ่ะทุกคนอ่าออกไปเล่นไปม่วนอยู่ไสก็ระมัดระวังเนาะถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงก่อนนั่นแหละพี่น้องเอาโควิดนี่โอ้โธ่อยู่บ้านเฮาตอนนี้หนักแฮง หมดอัตรา <laughs> นี่นะพี่น้องนะกินทั้งกระดูกเลย
นี่นะพี่น้อง มันไม่ได้แข็ง
มันไม่ได้แข็งมัน นุ่มนุ่มกรอบกรอบเนาะ กระดูก ใช่ปะ
มันน้อย
นะ
มันน่าสอบด้วย
<laughs> เด็ดหน่อยเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้าว่าก็ว่าเขาเด็ดลายกว่านี้นี่ แหงที่คักกว่านี้นะพี่น้องแต่ว่ามันนี่เขาเด็ดนูหน่อยเพราะ ไว้มันหนาเนาะถ้าว่า มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจเขาสิไปถ่ายวิธีการหานูนี่ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะว่าเขาหากันจังใดแล้วก็จึงได้มาแบบนี้นะ เนาะ ก็รอติดตามนะพี่น้องนะ
อ่ะแบ่งกัน
อืม
หักทางวันแล้วไฟไหม้
สิ่งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะมัน มีค่อนข้างกันหน่อยพี่น้องเราเลยต้องกินแบบประหยัด เออมังเพชรเท่าเนาะ เรียบร้อย หมด คาบที่สอง คาบที่สาม
สาม
<laughs> อยู่บ้านเฮาจังกินเทื่อนึงนะถ้าหากว่ากินบ่หมด คาบต่อไปก็กินอีก ถ้ายังบ่หมดก็ต่อไปก็กินอีกมันสิเป็นลักษณะนั้นนะพี่น้องนะเฮาสิบ่ทิ่ม ว่าค่อนข้างเสียดายของ <laughs> ส่วนตัวนี้นะพี่น้องเนาะ
ยังไปลอยอยู่
ปะไว้ให้พ่อ
คือ อาหารหมดเราก็อิ่ม
อืม
บ่อิ่มก็ต้องอิ่มนะ
อืม
เห็นปะเนี่ย
อืม โอเคนะพี่น้องนะกะคลิปนี้กะซิบ่มีอย่างไรกะมีแต่อ่ามาถ่ายอยู่เฮือนเฮานี่แหละวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเดือนธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดกะพวกเขาก็บ่ได้ไปไสเนาะมีแต่ส่งท้ายกันอยู่หออยู่เฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่า กะทุกคนไปหลิ่นไปม่วนใจกะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคำคิดคำเห็นนำกันได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาออกไปหลิ่นก็อยากให้ระมัดระวังหน่อยนึงเนาะอ่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี